การรีวิวยินดีต้อนรับกลับมาวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถกระบะยอดนิยมตลอดกาลที่ไม่ว่าจะผ่านมากี่ปีก็ยังคงความแข็งแกร่งไว้ได้เสมอนั่นคือ Toyota Hilux Revo รุ่นปี 2026 รุ่นนี้เรียกได้ว่าเป็นการอัปเกรดครั้งสำคัญทั้งในด้านดีไซน์เทคโนโลยี และสมรรถนะรวมถึงยังใส่ใจในเรื่องความปลอดภัยและความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นเหมาะสำหรับทั้งใช้งานในเมืองและเดินทางไกลมาดูกันว่า Hilux Revo ใหม่มีอะไรน่าสนใจบ้าง เริ่มต้นจากดีไซน์ภายนอก Toyota Hilux Revo 2026 มาพร้อมรูปลักษณ์ที่ทันสมัยมากขึ้น แต่ยังคงเอกลักษณ์ความดุดันของกระบะสายลุยไว้ได้อย่างครบถ้วนด้านหน้าถูกออกแบบให้กระจังหน้า มีความใหญ่โตและแกร่งขึ้นไฟหน้าเลดแบบใหม่ดีไซน์เฉียบคมชัดพร้อมไฟ LED แบบเส้นแนวนอนที่ดูเรียบ แต่มีความหรูหราด้านล่างกันชนถูกปรับปรุงใหม่ ให้ดูแข็งแรงพร้อมแผ่นกันกระแทกที่ใช้งานได้จริงในเส้นทางออฟโรด ด้านข้างของตัวรถยังคงความสูงโปร่งพร้อมซุ้มล้อที่ใหญ่ขึ้นเล็กน้อย เพื่อรองรับล้ออัลลอยขนาด 18-20 นิ้วแล้ว แต่รุ่นย่อยเส้นสายที่พาดผ่านตัวถังดูทันสมัยมากขึ้นสะท้อนภาพลักษณ์ของคนรุ่นใหม่ ที่ต้องการความแข็งแรงควบคู่ไปกับดีไซน์สวยงามด้านท้ายของรถมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อย โดยเฉพาะไฟท้ายที่เป็นแบบเลดเต็มรูปแบบมาพร้อมฝาท้ายที่น้ำหนักเบาและมีตัวช่วยเปิดปิดอัตโนมัติในบางรุ่นช่วยเพิ่มความสะดวกในการใช้งาน เมื่อเข้ามาดูภายในห้องโดยสารสิ่งที่เห็นชัดเจนที่สุดคือความหรูหราที่เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดโตโยต้าพยายามทำให้ Hilux Revo ไม่ใช่แค่กระบะสำหรับใช้งานเท่านั้น แต่ยังเป็นพื้นที่ที่สะดวกสบายในทุกการเดินทางแผงคอนโซลหน้า ได้รับการออกแบบใหม่ใช้วัสดุแบบ soft touch มากขึ้นผสมกับแถบตกแต่งสีเงิน หรือสีดำเงาในบางรุ่นเบาะนั่งคู่หน้าออกแบบให้รองรับสรีระได้ดีขึ้นเบาะคนขับสามารถปรับไฟฟ้าได้ในรุ่นสูงสุด และยังมีระบบระบายอากาศในเบาะอีกด้วย หน้าจอ Infotainment ขนาด 10.25 นิ้ว เป็นแบบสัมผัสรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเสียงคุณภาพจาก JBL ในบางรุ่นพร้อมลำโพงรอบคันที่จะยกระดับประสบการณ์การฟังเพลงให้เหนือขึ้นหน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่แบบดิจิทัลเต็มรูปแบบมาพร้อมการแสดงข้อมูลแบบภาพสำหรับความสะดวกในการมองเห็นขณะขับรถ ในเรื่องของพื้นที่ภายในโตโยต้ายังคงทำได้ดี Hilux Revo 2026 มีพื้นที่เบาะหลังที่กว้างขึ้นนิดหน่อย จากการปรับโครงสร้างพื้นรถใหม่ช่วยให้ผู้โดยสารนั่งได้สบายขึ้นและสามารถพับเบาะหลังเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของได้เหมือนเดิมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังก็ยังคงมีอยู่รวมถึงช่องชาร์จ USB Type-C และปลั๊กไฟ 220V สำหรับอุปกรณ์ใช้งานต่างๆมาดูกันในเรื่องของสมรรถนะ Toyota Hilux Revo 2026 ยังคงใช้เครื่องยนต์ดีเซล 2.4 ลิตร และ 2.8 ลิตร ที่ผ่านการปรับจูนใหม่ ให้มีกำลังมากขึ้นและประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิมเครื่องยนต์ 2.8 ลิตรใหม่สามารถให้กำลังสูงสุดถึง 224 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 550 นิวตันเมตรส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดหรือเกียร์ธรรมดาในบางรุ่นระบบขับเคลื่อนมีทั้งแบบ 2WD และ 4WD พร้อมระบบ Diff Lock และระบบควบคุมการลงเขา Hill Descent Control ช่วงล่างของ Revo ใหม่ถูกปรับเซตใหม่ให้เหมาะทั้งกับการใช้งานในเมืองและเส้นทางธุรกันดารโช้คอัพใหม่แบบ monotube ช่วยให้การซับแรงสะเทือนดีขึ้นขับขี่นุ่มนวลและเกาะถนนมากขึ้นในขณะที่ยังคงความแข็งแกร่งที่เหมาะสำหรับการบรรทุกหนัก ระบบความปลอดภัยก็ได้รับการอัปเกรดด้วย Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุดไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนก่อนการชนพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนรถออกนอกเลน และช่วยประคองรถให้อยู่ในเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยานรวมถึงกล้องรอบคันแบบ 360 องศาที่ให้มุมมองชัดเจนรอบคันรถ เรื่องของราคา Toyota Hilux Revo 2026 ยังไม่ประกาศราคาอย่างเป็นทางการในประเทศไทยณตอนนี้ แต่คาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ 750,000 บาทสำหรับรุ่นเริ่มต้น และอาจไปสูงถึง 1,250,000 บาทสำหรับรุ่นท็อปที่มาพร้อมออปชั่นจัดเต็ม ซึ่งราคานี้ยังคงเป็นไปตามมาตรฐานของรถกระบะระดับพรีเมียมที่คุ้มค่าทั้งในเรื่องความทนทานการใช้งานและเทคโนโลยีที่ใส่มาให้ สรุปแล้ว Toyota Hilux Revo 2026 ถือเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ยกระดับวงการรถกระบะอย่างแท้จริงไม่เพียงแค่ใช้งานได้อย่างแข็งแกร่งเหมือนเดิม แต่ยังให้ความรู้สึกหรูหรานั่งสบายเทคโนโลยีล้ำหน้า และสมรรถนะที่ตอบโจทย์ทุกเส้นทางใครที่กำลังมองหารถกระบะที่ครบทั้งงานหนักและงานหรูรุ่นนี้ถือว่าน่าสนใจมาก ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องการรีวิวเพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถใหม่ๆ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ